อันนี้เป็นทางเดินที่เราจะไปว่ายน้ำกันนะคะ ก็วันนี้เรามาที่เรือกันนะ ที่ริมแม่น้ำ แล้วก็ เราก็จอดเรือไว้ นะคะ ที่ริมแม่น้ำแล้วเราก็เดิน เดินมา ก็จะเป็นทางอย่างนี้นะ เพื่อที่จะไปว่ายน้ำกัน ตรงนี้ก็คือทางที่เราเดินมา แล้วก็ นี่นะคะ ก็จะเป็นริมแม่น้ำที่คนพากันมา ก่อไฟปิ้งย่าง แล้วก็ มาว่ายน้ำกันอยู่ตรงนี้นะ ก็จะเป็นทางเดินไปว่ายน้ำแบบนี้นะคะ นี่นะ อันนี้เป็นทางที่เดินลงไปว่ายน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำที่เรามาว่ายน้ำกันหน้าร้อนนะคะ ตรงนี้เห็นไหม นี่คือบรรยากาศ โดยรอบ ครอบครัวก็จะพาเด็กๆมาว่ายน้ำกันนะ แล้วก็มาล่องเรือกัน นี่นะ บรรยากาศริมแม่น้ำค่ะ กับวันหยุด